Bass in your face.
What the hell is going on down there?
นี่นะท่านผู้ชม
ติดหินติดอะไรไม่ว่า
หนัก <laughs>
ไม่น่าลง
โอ้ยพี่ก็บอกเฮ้ยหนักหนักนี่หนักอะไร หนักปลาหรือหนักหิน <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชม หนักนะคะ นี่ป้าสุ เห็นไหมคะ นี่ขนาดช่วยดึงนะยังหนักเลยโห นี่นะคะท่านผู้ชมมาถึงพี่เขาแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไป ตามดูพี่เขากัน วนยาวมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ไงป้าสุเห็นปลาแล้วนะ อยู่ในน้ำ ติดแล้วนะคะ โอ้ ขาวเต็มเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่ มีทั้งปลาทั้งใบไม้ อ่ะ ตามพี่เขาต่อลุยน้ำกันเราวันนี้ นี่ ปลาติดแล้วนะ ว้าว ไป โอ้ โห นี่พี่ ปลากระบอกมาไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย พี่ นี่ได้มาแล้วนะท่านผู้ชม ว้าว สุดยอด ว้าวโอ้ยคลื่นแรงมากปะทะคลื่น นี่ปลาก็มี เจอคลื่นลูกตะกี้เข้าไปเกือบหงายหลัง <laughs> โอ้ย กองเกิ้งนี่บอกตรงๆสนิมกินหมดละ โอ้โห เฮ้ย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 ท่านผู้ชม เดี๋ยว พี่ นี่ เดี๋ยวควานให้ดู นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่นะฮะ เดี๋ยวมือเปียก เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตัวเท่าฝ่ามือประสูเลยนะ ตามไปเรื่อยๆค่ะ สวย เนี่ย โอ้ยซะขึ้น ว้าวปะทะขึ้นเอี้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ปลานี้ทำปลาเค็มอร่อยมากนะท่านผู้ชม ทำได้ทุกอย่าง แม่ เฮ้ย กล้องจะสะเทือนหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะประสบสู้กับคลื่นอยู่เยี่ย ฮึบ <laughs>
ปลาแค่แปดบาทเลยนะปลาแปดบาทเลย
โอ้พี่ก็บอกว่าปลาเป็นเยอะมาก
ทีเดียวพอมาเก็บ
โอ้ เนี่ยพี่เขาบอก ลากทีเดียวจบ โอ้โห
กันนะ
เนี่ย
เขาโดนเหยื่อมา
โอ้ ฮึส เอาไปทำอะไรพี่ ปลาเค็มนะ โอ้โห เดี๋ยว ตัวนี้ ขอชมโอ้ยเสื้อคลื่นแรงมากนะ นี่ ฮึบ
ไหลกันไม่ดู
โอ้ยกล้องเปียก นี่ โอ้โห สุดยอด เฮ้ย ขนาดพี่เขาตัวสูงนะเอวพี่เขาทีเนี้ยอกประสุเลย โดดมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปลากระบอกโดด กี้จับภาพไม่ทัน เฮ้ยสะ โอ้ เดี๋ยว โอ้มาตรงนี้คลื่นแรง คลื่นลูกใหญ่ ไปตามพี่เขาต่อ
เยอะ ไปดูเลย
โอ้
โอ้ยนู่นแต่ปลากระบอกเกี้ยนอ่ะ
นี่ฮะ ปลานี่โดดตึงตังตึงตังเลยนะ
ขอเข้าไม่ไหวโอ้ย
นี่ขาว เห็นไหมคะ
ไม่ได้อยากกลับบาทนะมึง พอ ไม่ไหวเอ้ยเดี๋ยวต่อ
นี่ ถึงก็ปลดกันไม่หวัดไม่ไหว เนี่ย เออเสีย โอ้โห กล้องก็ขยื่นขยื่นนะท่านผู้ชม นี่คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่ อุสะ โอ้โห เนี่ยเดินตามพี่เขานี่หนุกหนานเลย มีแดดมาแล้วมีแดดมาแล้ว โอ้โหหลายปลาเลยเนี่ยท่านผู้ชม มีทั้งปลาแป้นปลากระบอก มีปลาทูด้วยนะท่านผู้ชม ไอ้หลังเขียวก็มา เยี่ยม โอ้โห โดดไปแล้ว นะ ทันไหมมองทันไหม
ปลาก็ขึ้น
กระพุนขึ้นนะ
หวานคนลอย น้ำขึ้นเลย
ขาวเป็นแพเลยนะท่านผู้ชม ดูพี่ก็ปลดอวนกัน เป็นไงบ้าง <laughs> โอ้โห เนี่ย ติดเต็มเลย ฮู้
นู่นลองไปดูนู่นมาหวานว่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ลองเดินไปดู พวกกันมาด้วยกัน
เนี่ยท่านผู้ชม เป็นกอง นี่ โอ้
อันนวดแต่เยอะ
นี่สวยสวย นี่นะ เป็นปลากระบอกเหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ปลากระบอกขาว เรียกปลาอะไรนะพี่ โอ้โห แกะไหวไหมเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห นี่ อุ้ยตัวเหลืองๆนั่น นี่สีเหลืองๆปลาอะไรพี่ นี่นอนอยู่เนี่ย
มีหลายอย่าง
เดี๋ยวบอกชนิดไม่ถูกเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆโอ้โห สุดยอด แม่ชอบจังทะเลเนี่ย ชีวิตติดทะเล
ชีวิตติดทะเลไม่อดตายหรอก
ชีวิตอยู่ติดทะเลไม่อดตายนะคะท่านผู้ชม นี่ โอ้ มีหลายชนิดเลยนะ
นี่เรียกว่ายามว่างมาหาปลาหน่อย
ก็เราก็จะมีอาชีพหลักกันนะคะ ส่วนเรื่องการลากอวนหากุ้งหอยปูปลานี่ก็ ว่างๆนะคะ เวลาว่าง งานอดิเรก นี่สวย นี่ตัวนี้เหลืองเหลืองหอยเลย นี่ตัวนี้ก็ อันนั้นดิ้นใหญ่ดิ้นใหญ่ นี่ นี่ไอเหวก็มี โอ้โห ไอเหวไอเหวไอเหว หุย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  นี่นะ ปลากระทงเหวนะคะท่านผู้ชม โอ้โห
ว่าแต่เยอะลางหลากดูหน่อยโอ้โหเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม ว้าว ตัวเลอะทรายหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำนะ โอ้โห จะอิจฉาดีหรือท้อแทนเนี่ย แกะไม่ไหว โอ้ย ปูเปอมาหมด นี่ไอ้ข้างลายก็มานะ นี่ข้างลาย ปลาที่เราได้มานี่เราก็จะไปเอาไปทำอาหารนะคะ ส่วนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็เอาไปทำเป็นเหยื่อล่อปูดำได้นะคะท่านผู้ชม หรือว่าจะไปตากแห้ง แกงเผ็ดอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ไม่มีเสียของไม่มีหายนะคะ ไม่มีเสียหาย ก็เป็นวิถีชีวิตของเราชาวบ้านนะคะ หาอยู่หากิน นี่นะคะ
นี่ของแพงทุกอย่าง
บอกตรงๆเลยตอนเนี้ย จ่ายตลาดทีนึงก็หลายตังค์นะคะท่านผู้ชม เรามาลากอวนหาของทะเล หากุ้งหอยปูปลาตามธรรมชาติก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้นะคะ
ไม่ไหวจริงว่าเนี่ยมางิมไม่มียาจ่ายหรอกแกที่เก็บไป
และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าสุด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปกับพี่เขาเลยนะคะ บ๊ายบายพี่บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะบ๊ายบายนี่พี่กันนี่อีกคนนึง บ๊ายบายพี่บ๊ายบายหน่อยเร็ว นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ